เอ้ยรางวัลที่หนึ่งเว้ย
รางวัลที่สองที่สาม
เฮ้ยได้ปะวะ ในคลิปที่แล้วพวกเราได้ไปซื้อล็อตเตอรี่หนึ่งร้อยใบจากหนึ่งร้อยล้านโดยที่เราสุ่มเลขมั่วๆให้แม่ค้าเลือกให้บ้างหรือดูเลขเด็ดจากเว็บบ้าง
เก้าสี่
แปดห้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
ห้าแปดเก้าห้า
ห้ามาเยอะมากเลยอ่ะดำ
ชอบคำว่าเน้นๆของเขาอ่ะสามเก้า
สองเจ็ด
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
และแล้วเราก็ได้ล็อตเตอรี่มาหนึ่งร้อยใบเราจะมาลุ้นพร้อมกันครับว่าเราจะถูกรางวัลสักใบไหมแล้วถ้าถูกรางวัลเนี่ยเราก็จะแจกให้กับคนดูด้วยถ้างั้นเราก็มาลุ้นพร้อมกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงนะครับหวยกำลังจะออกแล้ว
บ่ายสามวันที่อะไหร
วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับงวดนี้กำลังออกเลยเอ้ยปื้มเปิดเลยปื้ม
เฮ้ยนี่ไม่เคยลุ้นหวยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย ร้อยใบ
อ๋อนี่รางวัลที่ห้าได้เท่าไหร่วะ ได้สองหมื่น
อุ้ย
ออกรางวัลที่ห้า
อะไรอะไร
ที่เก้าสิบเอ็ด
เอารางวัลที่ห้า
เก้าสามสองแปดสี่เก้าเก้าสามสองแปดสี่เก้า
ไม่มีเหรอไม่มีไม่มี
เลขเรามัน
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสองเก้าสี่เก้าสองห้าแปดเก้าสี่
โอ้ไม่ใช่เก้าสี่สี่
เฮ้ยเกือบเกือบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสามห้าหนึ่งสามสี่สามเจ็ด
อันนี้รางวัลที่ที่ห้าอยู่เรารอรอรางวัลที่หนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้า
รางวัลที่หนึ่งเลย
ครั้งที่เก้าสิบสี่
ไอ้นี่ไอ้รางวัลเยอะๆเนี่ยดี
สองศูนย์เจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบห้า
ก็ยังไม่เจอ
ห้าห้าหก
ห้าหก
เก้าหกสอง
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าห้าหกเก้าหกสอง
เรายังมีน้อยไปตอนเนี้ย
หมดแล้วเนี่ย
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งสุด
สามแปดสองเอ้ย
ร้อยครั้งเลยเหรอ
สี่หนึ่ง
มีร้อยรางวัลเลยเหรอ
สามแปดสองสี่หนึ่งห้าสามแปดสอง
อย่างน้อยก็ต้องถูกสองตัวบ้างไง
เฮ้ยคุณหวังอ่ะคุณจะหวังดิ
รางวัลที่ห้า
รางวัลที่ห้าหมดแล้วนะ
ไปครบแล้วค่ะ
มันไม่ซ้ำกันเลยเหรอวะเลขอะ
ครั้งที่สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์หก เก้าแปดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์
มาสักรางวัลอยากเฮแล้วเนี่ย
รางวัลที่สี่ครั้งที่
จะได้เฮตอนได้ใช้สองตัวไง
สามเก้าหก
สามเก้าหก
เก้าหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่ง
สามเก้าหก
มันจะไม่มีป่ะ
รางวัลที่สาม
รางวัลเท่าไหร่อ่ะ
รางวัลละแปดหมื่นครับสิบรางวัลแปดหมื่น
แล้วแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ย
กดดิ
มันไม่เป็นอย่างนั้น
สามสามสองเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สามสามสองเก้าห้าหนึ่ง
สามสามหก
เฮีย
โอ้
เฮ้ยแล้วมันมันเลขมันออกเบี้ยวๆเลยนะเฮ้ย
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดสองสามสามเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ด
โอ้โหเลข
สองสาม
โอ้โหเลข
สามเจ็ด
ถามจริง
นั่นเลขนั้นหนูมาไปดู
เนี่ย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดใช่
จริงเหรอเลขแม่งเกินไปอ่ะ
ออกรางวัลที่สาม
สามตัวแล้วกันสามตัว
เฮ้ยสามตัวแล้วเว้ยเฮ้ย
มาไอ้น้อง
เฮ้ย
สามตัวตรงตรง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออตองห้าห้าห้ามา
เอ้ย
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เลขที่ออก
เฮ้ย
ไม่
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
สองสาม
เจ็ดสามหนึ่ง
เฮ้ยเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสาม
เฮ้ยมีปะเนี่ย
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เจ็ดสอง เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
สามหนึ่ง
ไม่มีว่ะ
โอ้โห
ตัวเดียวเลขเดียว
โอ้โหอะไรวะน้องๆล็อกเลขปะเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
ค่ะท่านประธานกรรมการ
ดึงทำไมเนี่ย
จะดึงดิดูดึงทำไมวะ
เนี่ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
เจ็ดสองหนึ่งโอ้โหนิดเดียว
ตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
อย่างงี้ไปเลย
พร้อมแล้วจะออก
ใครไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
สามตัวครั้งที่สอง
มา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปสาม
ไป
สามตัวหน้าตรงตรงขอตรงตรง
สี่พันเองนะ
แล้วสี่พันก็โอ้โหสี่พันก็เอาเอาปะล่ะ
มาได้ feeling เอา
เอาไหม
มาได้ feeling ไง
ได้ feeling
เฮ้ยเฮ้ย
ปั๊บเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย feeling ต้องมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เจ็ดเจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เขายังไม่ยื่นเลย
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้ง
ซูมเอ
ที่สอง
อมึงซูมด้วยไอ้สัตว์
เลขที่ออก
ขอดีๆเฮ้ยเจ็ดเจ็ดแปดหก
เฮ้ยเฮ้ย
แปดหก
เจ็ด
เจ็ดอีกแล้วเหรอ
แปดหก
ห้าหก
เฮ้ยเจ็ด
เจ็ดแปดหกฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวแปด
อะไรวะ
เดี๋ยวนะทำตัวนะ
อุ้ย
เดี๋ยวทำตัวนะ
ถ้าได้ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะอุ้ยตู้ใหม่เลยอ่ะอุ้ยรถใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
ยังเลย จะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดไป
แปดแปดเจ็ดเจ็ดอยู่นี่
เจ็ดเจ็ด
เฮ้ย
แปดแปด
มาแล้วมาแล้วแค่สามตัว
เฮ้ย
ปิดปากมาแล้วเป็นไรเป็นไร
รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก
มาปึ๊บ
ปึ๊บ
อะไรวะ
ห้าสองเก้า
เฮ้ยห้าสองเก้า
สามตัว
ห้า
เฮ้ยคุณคุณปะวะ
สองเก้าฟังอีกครั้งนะคะ
ทำไมไม่หัดซื้อห้าสองเก้ามาวะพวกมึง
ห้าเก้าหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีจริงเหรอวะ
แม่งขับเราห้า
มาแล้วมาแล้วแล้ว
ไป
เฮ้ยวันนี้อันนี้ถูกเลยบอกเลย
อ่ะ
ถูกละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้นถูกละเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ดีมันลืมลุ้นอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพูดดิ ปรับ
เจ็ดเจ็ด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
หนึ่ง
โอ้โหไม่ไง
นะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
หนึ่งเก้าใช่ปะ
หนึ่งหนึ่ง
ไม่มี ทำไมไม่หยิบหนึ่งหนึ่งเก้ามาหยิบเก้าหนึ่งหนึ่งมาทำไม
เฮ้ยหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะโอ้โห อีกนิดเดียวเอ้ยสามหนึ่งเก้า
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นอุ้ยนี่ มา รางวัลที่หนึ่งครับน้อง
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
เฮ้ย
ได้ทราบ
จะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
ๆมา เป็นไรดำมือปิดปากไว้
จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาทีละเลข
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กองดับ
เลขที่ออก
ดึงดึงดึง
มา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งปื้มอย่า
แปดแปดศูนย์
เฮ้ย
หนึ่ง
โอ้มาแปดแปดศูนย์จบแล้ว
แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า
แปดแปดศูนย์
ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
ดูที่ห้าเก้า
งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า
ไอ้เหี้ย
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เฮ้ยมีข้างเคียง
เลขที่ถูกรางวัลคือ แปดแปดศูนย์
เลขเลข
ไหนแปดแปดศูนย์แปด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 ศูนย์ไม่มีเลย
ศูนย์หนึ่งห้า
แปดเก้าศูนย์เนี่ย
และแปด
เราต้องไปตรวจอีกทีนะ
หนึ่งหกศูนย์
กดปิด
แปดแปดศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดูกันนะ
หมดมันหมดแล้ว
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
เราไม่มีเลขบนหน้าเลยอะ
ที่ห้า
น่ะจบแล้ว
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยจบแล้ว
กี่โมงละ
สี่โมงพอดี
ตอนนี้ก็คือดูในไลฟ์
จบแล้ว
อะไรถูกเลยแค่เลขท้ายสองตัวยังไม่ถูกอ่ะคือคิดดูดิดวงช่องเราอ่ะ ดวงพวกเราอ่ะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
ก็เดี๋ยวเราจะลองตรวจทางเว็บไซต์อีกทีนะครับว่าพวกเราถูกหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวเราตรวจเผื่อมีแบบรางวัลอื่นเล็กน้อยอะไรเงี้ย อ่ะดูครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วมึงจะหาความหวังอะไรของมึงเนี่ย
อะไรนะ
เห็นไหมถูกเลขจริงด้วย
อันนี้ถูกเหรอจะถูกเท่าไหร่
อันนี้ถูกเหรอ
ถูกสองตัวท้ายเก้า
ที่บ้านอ่ะนะ
นายซื้อกี่ใบนายซื้อใบเดียวนายซื้อใบเดียว นายซื้อใบเดียวถูกเลยเหรอซื้อใบเดียว
ไม่ซื้อใบเดียวถูกเก้าสองเน็ตถูก แต่เรา
เน็ตถูกครับ
เราร้อยใบเราไม่ถูก
ไม่ถูกอันนี้หมื่นหนึ่ง
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ชั่งกิโลเท่าไหร่ชั่งกิโลเท่าไหร่
ชั่งกิโลเหรอ
เล่นเล่นเหรียญสลึงใบหนึ่งเหรียญหนึ่งอ่ะ